การตัดยอดฟักทองนะคะ ดียังไงมาดูกันเลยนะคะ เราก็ทำประจำบางจุดต่างๆนะคะ ในบ้านของเรา วันนี้มาอธิบายให้ทุกคนได้รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เราตัดยอดคำตอบก็คือทำให้ช่วยกระตุ้นการเกิดหน่อใหม่นะคะ แต่เหตุผลเหตุผลของมันหากเราตัดยอดพืชไม่ว่าจะเป็นไม้เลื้อย ไม้ผล หรือก็ไม้ยืนต้น สิ่งที่จะตามมามีสองอย่างนะคะหนึ่งก็คือการลดประสิทธิภาพของฮอร์โมนออกซิน ก็คือฮอร์โมนออกซินจากด้อยประสิทธิภาพลง หรือก็แทบไม่มีเลย เพราะฮอร์โมนออกซินนี้เป็นหนึ่งในฮอร์โมนที่พืชสร้างขึ้นเอง โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะสร้างที่ส่วนยอดของพืชในต่อว่าที่แสงน้อยแล้วก็ไม่มีแสงนะ หากเราตัดยอดพืชหรือก็เด็ดยอดออกก็ทำให้ประสิทธิภาพของฮอร์โมนออกซินซึ่งผลิตบนยอดพืชลดลง และที่สำคัญฮอร์โมนออกซินที่เป็นฮอร์โมนเป็นยับยั้งการตาข้างของพืช แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับกันก็คือเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าไซโทไคนิน ไซโทไคนินถูกสร้างขึ้นมาปลายรากของพืชมีบทบาทในการกระตุ้นการแบ่งเซลล์ของพืชโดยเฉพาะการเกิดตาข้าง การตัดยอดแล้วก็การเด็ดยอดออกเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของฮอร์โมนไซโทไคนินเพิ่มขึ้นก็คือพืชจะมีการแบ่งเซลล์มากขึ้น ก็จะกระตุ้นให้เกิดตาข้างในพืชก็จะมีกิ่งเล็กๆโผล่ขึ้นมา เช่นกิ่งข้างๆของฟักทองที่ถูกตัดยอดปลายออกไป หรือก็กิ่งด้านข้างของไม้พูนที่เราตัดไปก็จะได้มีผมผลพุ่งเตี้ย ประโยชน์ก็คือการทำให้ผลพุ่มเตี้ย เหมือนต้นไม้ที่เราตัดตัดยอดเสร็จพอมันสูงประมาณหนึ่งเมตร ก็ทำให้แตกกิ่งแตกพุ่มใหม่ไม่โตนะคะ เป็นต้นไม้พุ่มเตี้ยในสวนของเราไม้ประดับแล้วก็เราก็สามารถตัดยอดได้เป็นไม้ประดับพุ่มเตี้ยออกดอกสวยงามไม่สูงนะ ตามสูงที่เราต้องการ ดังนั้นการตัดยอดแล้วก็การเด็ดยอดพืชนี้เป็นวิธีที่ใช้ในการควบคุมการเจริญเติบโต แล้วก็ควบคุมโครงสร้างของพืชเพื่อได้รูปร่างตามต้องการที่สำคัญนะ ส่วนใหญ่แล้วก็นิยมตัดยอดในปุ่มไม้พุ้นไม้ประดับแล้วก็ไม้เลื้อย อย่างเช่นถั่วฟักทองอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นไม้ยืนต้นไม้พยุงไม้สักอะไรลดประสิทธิภาพฮอร์โมนออกซิน เพิ่มประสิทธิภาพของฮอร์โมนไซโทไคนิน ทำให้แตกตาข้างใหม่ ซึ่งฮอร์โมนสองชนิดนี้เป็นฮอร์โมนที่พืชสร้างขึ้นเอง สองในห้าของฮอร์โมนที่พืชสร้างนั่นเองก็คือออกซินเอทิลีน แล้วก็กรดแอบไซซิก อย่างที่เราบอกทุกคนเลยมันก็เป็นความรู้เวลาในเราตัดยอดของต้นไม้นะคะ ก็วันนี้เราก็ฝากวิธีดีๆมาฝากให้ทุกคนนะคะ อ่าพวกไม้เราปลูกในบ้านนะคะ พวกไม้ประดับอะไรอะไรอย่างนี้เราก็ตัดห้ามไม่ให้มันสูงไปได้ แล้วก็ออกดอกไม้สวยๆเราก็สามารถ อ่าทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ใครอยากรู้เรื่องดีๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ